อันนี้ คือของสำคัญของน้องเลิฟค่ะ อันนี้ตอนที่น้องเลิฟยังเป็นเด็กๆอยู่เลิฟใส่โบสีนี้นะคะทุกคน จะเป็นอันนี้นะคะ ตอนที่น้องเลิฟอยู่กับพี่ทัศน์อ่ะ กับคุณดิตอ่ะ ที่แต่น้องเลิฟเป็นโบสีนี้แล้วนะคะทุกคน ทุกคน อันนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะแม่เหล็กอยู่นี่แต่เราก็มีแม่เหล็กอย่างนี้ด้วยอันใหญ่ๆ ทุกคน ตัวนี้สิคะข้างในมันจะเป็นลูกนี้นะคะทุกคนจับตาก่อนนะคะโอเคไหมจะเปิดให้ดู อย่าเพิ่งลืมตานะทุกคน ของก่อน บ้าน ทุกคนอย่าเพิ่งลืมตานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเสียงเบาๆนะคะแม่เลิกนอนอยู่แต่รบกวนได้ ถ้าเราเลิฟมีอะไรต้องบอกแม่เลิฟก็จะบอกนะคะ ทุกคนอุ้ย ทุกคน จีบให้หน่อยค่ะ ขอบคุณนะทุกคนอุ้ย ทุกคนคนนี้อยู่นี่ เอ้ย คน มีอะไรนะคะ นี้ เป็นของน้องเลิฟนะคะ ของใช้น้องเลิฟทุกคนรู้ไหมว่าของใช้น้องเลิฟคืออะไร รู้ไหมเพราะของใช้น้องเลิฟก็คืออันนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน บาย